แล้วพวกนี้มันโกหกตอแหลมันจัดฉากมันใช้ robot AI ไงกด พอได้ยอดได้ค่าคอมแล้ว ก็ ยกเลิก ยกเลิกหมดเห็นไหมอีกระแมโดนไปหมื่นออเดอร์ยังไม่รู้ที่ว่าจะส่งไปนี่เขาจะรับอีกหรือเปล่านะเก็บเงินปลายทางเขาไม่รับ ต่อให้จ่ายเงินแล้วกูก็เอาเงินคืนได้ ก็กูสั่งเนื้อมากินน่ะเนื้อเหนียวแพง กูจ่ายเงินก่อนของมาส่งด้วย กูยังไปทำยกเลิกได้เลยแล้วให้มันมารับของ คืนไป จ่ายเงินแล้วก็ยกเลิกได้ แล้วถ้ายกเลิกอีพวกแม่ค้าทั้งหลายอ่ะจะออกมาโวยเยอะกว่านี้จะเจ๊งมากกว่านี้สมน้ำหน้า ตกเป็นเครื่องมือของไอ้ TikTok ไง ไทยทำแพลตฟอร์มรัฐบาลต้องทำ เราก็ต้องทำเหมือนบินไบเดนเลยมันเนรเทศ TikTok มันไม่ให้ทำเลยนะที่อเมริกา ที่อินโดนีเซียเขาก็ไม่ให้เขาบอกว่าไปทำลาย SME อเมริกาเขาก็บอกว่าทำลายความมั่นคงประเทศเขา อันเนี้ยมันจะทำลายความมั่นคงประเทศเราไง ตอนนี้รู้หรือยังล่ะว่าประเทศเราเศรษฐกิจไม่ดีกันหมดเลยอ่ะ ขายของไม่ดีอ่ะก็คนมันขายเหมือนกูเนี่ยกูยังต้องประหยัดทุกอย่างเลยหน้ากูยังไม่แต่งเลยเสื้อผ้ากูก็ไม่ซื้อเนี่ยใส่แต่ชุดเดิมๆมา3 ปีแล้วเนี่ย มึงรู้หรือเปล่า ถ้ามึงฉลาดห่วงลูกหลานมึงลูกมึงจบนิเทศตกงานเป็นล้านคนจบปริญญามาแล้วไม่มีงานทำทีวีก็เจ๊งสำนักข่าวเจ๊งหมดเพราะอะไรอ่ะไม่มีโฆษณาเข้าเลย นักแสดงดาราอะไรเจ๊งหมดเพราะอะไรอ่ะไม่มีคนจ้าง เพราะจีนมันเอาสินค้ามาขายในแพลตฟอร์มนี้ แล้วขายถูกๆตัดราคาคนไทยคนไทยเจ๊งหมดเหมือนฉันฉันก็เจ๊งฉันก็หมดตัวแล้วไม่มีเงินจะลงทุนแล้ว กูขาย100 TikTok มันเอาไป20กูได้80กูขาดทุน กูขาดทุนล้านกว่าบาทแต่ TikTok รวย ฉันขอร้องนะคนที่เหี้ยเราอย่าไปบอกว่าเขาฉลาด ต้องประณามว่าเขาเลว เข้าใจหรือเปล่าใครมาเอ่ยชื่ออีนี่ในช่องกูกูบล็อกหมดเพราะกูเกลียด กูเกลียดที่สุดกูไม่ได้อยากให้ชื่อมันมาอยู่เป็นเสนียดจันไรในช่องกูกูไม่อยากเสวนากูไม่อยากคุยกับมันกูไม่อยากจะเอ่ยถึงมันกูไม่คบหาสมาคมกับมันตลอดชีวิต กูขอร้องอย่าได้มาพิมพ์ชื่อกูบล็อกไปเป็นร้อยเลยนะตั้งแต่วันจันทร์มาถึงนี่5 วันน่ะกูบล็อก ไปแล้วประมาณ 3,000 คน จ่ายเงินไปแล้วให้กับเอเจนซี่ 80,000 โอนเงินไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ขายของ ชุดนอนอนุวัฒน์บอกว่าอร่อยไหมคะแม่ดูแม่มันนาน อันนี้เหรอก็พอกินได้อะคือมันไม่ได้เหนียว คือแบบกินแล้วแบบเนื้อข้างในอ่ะคือเขาต้มมาก่อนแล้วเขาค่อยไปทอด ขาหมูไงนะอันเนี้ย199ก็พอกินได้อ่ะ บางที่มันกินแล้วแบบเคี้ยวไม่ขาดอันนี้มันเหมือนกับว่ามันต้มเปื่อยแล้วมันค่อยไปทอด ก็โอเคอ่ะ แต่น้ำจิ้มเขาไม่รู้นะมันไม่น่ากินฉันเลยเอาของฉันมาเนี่ยน้ำยำ แบลิซ่าแบลิซ่า ฉันเลยเอาของฉันเทใส่ถุงเนี่ยมากิน เพราะว่าของเขาอ่ะมันดูแล้วมันใสๆไม่น่ากิน เนี่ยเห็นไหมปะใสๆก็เลย ของเรามันใส่มะนาวแท้ของเขาดูแล้วมันไม่น่าจะใช่มะนาว พีเกสวัสดีค่ะ แพนดาร่าใส่อย่างเดียวอร่อยเลยแต่ต้องใส่ใบกะเพราต้องใส่พริกนะคะ แต่ถ้าผัดอย่างอื่นนะไม่ต้องจบเลยผัดผักกระเฉดไฟแดงทีก็ต้องใส่อันนั้นน่ะกระเทียมกับพริกขี้หนูผัดผักบุ้งไฟแดงทีก็ต้องใส่กระเทียมกับพริกขี้หนูกับน้ำมัน แล้วก็ค่อยใส่ซอสนี้ไง ผัดผักรวมก็เหมือนกันคือก็ต้องใส่กระเทียมกับพริกขี้หนูผัดผักรวมไม่ต้องใส่กระพริก ก็ใส่กระเทียมกับน้ำมัน ผัดกะเพราหมูกรอบก็เหมือนกันคือก็ต้องใส่ ใบกะเพรากับพริก เนาะ ผัดผักกระเฉดไฟแดงก็ต้องมีกระเทียมกับพริกผัดผักบุ้งไฟแดงกระเทียมกับพริก ผัดผักบุ้ง ฝอยหรือว่าเขาเรียกหนวดมังกรนั่นน่ะก็ต้องเอากระเทียมใส่น้ำมันอันนี้ไม่ใส่พริกก็ได้ผัดผักบุ้งฝอยอ่ะ ส่วนในผัดกระเทียมพริกไทยเธอก็ต้องใส่กระเทียมอยู่แล้วแหละ ใช่ไหมแล้วก็ใส่ซอสนี่จบเลยไม่ต้องใส่อะไรแล้ว กุ้งไก่เนื้อปลาหมึกอ่ะหรือว่ากั้งผัดพริกเกลือกุ้งผัดพริกเกลือเธอก็เอาแค่เอากระเทียมเจียวไปเจียว แล้วก็พริกสดตำ แล้วก็เนื้อสัตว์ใส่แล้วก็เอากระเทียมเจียวที่ทอดกรอบๆกับพริกเอาลงไปผัดเอาใส่ซอสนี่จบเลย กุ้งผัดพริกเกลือกั้งผัดพริกเกลือง่ายจะตาย ใส่อันนี้อย่างเดียวแล้วไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยจบเลยอร่อยเลยค่ะ2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาทค่ะ ไม่ได้ทำแล้วนะคะเซฟมันหมดแล้วค่ะเลิกทำแล้วค่ะ เพราะว่ามัน ขาดทุนตั้งล้านกว่าบาท แล้วตอนนี้ TikTok มันเหี้ยวันที่1 ตุลาที่ผ่านมาเราขาย100มันหัก20 บาท เราเหลือ80 บาทเราอยู่ไม่ได้ แล้วก็ไม่ทำอีกแล้วถ้าทำต้องขาย250ถึงจะมีกำไร แล้วคนเนี่ยเคยซื้อ100แล้วจะมาซื้อ250มันไม่ซื้อหรอก ไม่ทำแล้วไม่มีเงินจะลงทุนแล้วหมดตัวแล้ว มีแต่ชามัน เอาตรงกรอบๆนี่แหละ อันนี้ดูแล้วเขาเจ้าเนี่ยเขาต้มมาก่อน คือเขาเอาขาหมูไปตุ๋นเนี่ยตุ๋นให้มันเปื่อยแล้วเขาค่อยมาทอด ใช้ได้ใช้ได้199นี่ไงน้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ เวลาเราจะกินอ่ะเราก็เอาหอมซอย ใส่กับผักชีฝรั่ง แต่ว่าอันนี้แม่ไม่มีเวลาทำก็กินง่ายๆแบบนี้แหละ เนี่ย น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก หอมข้าวคั่ว อร่อยมาก น้ำจิ้มแจ่วของแม่อร่อยมาก อร่อยมาก มันหอมข้าวคั่ว แม่ใส่ข้าวคั่ว เบกเทพทราบบึ้มบึ้มบอกแม่ลีน่าอวยพรให้หน่อยได้ไหมครับใกล้ช่วงสอบแล้วก็ขอให้ได้เกรดดีๆสมใจปรารถนาทุกประการขอเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยค่ะ สุริยาคุตาไม่มีค่ะไม่ได้ขาย แนทบอกไฟเบอร์ขับถ่ายดีขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะแนท ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท100 บาท รักคนชื่อสมายบอกหนูเคยเห็นแม่ลีน่าจังออกรายการทีวีที่ชื่อว่าฮอตทีวีอ๋อ ฉันเป็นเจ้าของสถานี เป็นสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมทำอยู่4 ปีแล้วไอ้เหี้ยประยุทธ์มันปฏิวัติ แล้วมันปิด10ช่องแรกแล้วมาปิด4ช่องหลังมีรวมฉันด้วย มันปิดช่องของลูกชายทักษิณแล้วมันกลัวคนเสื้อแดงโกรธมันก็จับฉันเป็นแพะรับบาปร่วมกับช่องของทนายนกเขากับของไอ้กันตนา ช่องระวังภัย มันเหี้ยมากไอ้3ตัวเนี่ยเป็นคนขายชาติประวิตรประยุทธ์เอป๊อก3ตัวเหี้ยเนี่ยยกแผ่นดินไทยให้กับเขมร ตัวขายชาติตัวจริงชามะนาวอร่อยครับแม่ดื่มตอนบ่ายสดชื่นครับขอบคุณค่ะ SI บอกแม่แต่งหน้าไม่ได้แต่งหรอกค่ะใช้แอป TikTok TikTok มันมีแอป ชื่อชี้บอกแม่มาเที่ยวระยองไว้ไปนะคะไว้ไปค่ะ แตงโม577บอกแม่คะประตูน้ำบอกเปิดถึงสิ้นปีนี้ไม่เช่าต่อแล้วค่ะหมายถึงตรงไหนคะ แตงโมหมายถึงตรงไหน อินทราสแควร์นี่เหรอหรือว่าแถวไหนวรัญญาหมดแล้วไม่ได้ขายมีแต่ชามะนาวค่ะ สั่งชามะนาวไปกินอร่อยนะคะกดตะกร้าเลยค่ะ กินหนัง อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากเลย จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วแม่ทำเองอร่อยมาก วิเคราะห์เรื่องไอ ไม่ยุ่งอ่ะ ฉันไม่ยุ่งกับนาง นางก็ไม่ได้โวยวายอะไรนะ นางแค่บอกขอให้กันช่วยแล้วก็กันก็ออกมาโวย นางก็พูดถูก เดี๋ยวกันก็เปิดรับบริจาคเปิดรับบริจาค กันจอมพลังได้เป็นหลายร้อยล้าน เพราะลูกพี่มันก็ไอ้ธรรมนัสนั่นแหละ แล้วก็สำนักข่าวอิสราเขาลงข่าวว่าการมันรับงานพิเศษของรัฐได้ไปตั้งเกือบล้าน จัดจ้างแบบพิเศษ ก็ลูกพี่มันไอ้ธรรมนัสนั่นแหละ แต่เราไม่อยากยุ่งนะ มวลชนมันเยอะ มวลชนมันเยอะ คนข้างใครศรัทธามันเยอะอย่าไปยุ่งกับมัน ไอ้ ไอ้รัชนก บางเรื่องมันทำดี มันปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนมันปกป้องประเทศชาติอีไอ รู้หรือเปล่า บางเรื่องไม่ใช่ทุกเรื่อง เพราะว่าสสพรรคอื่นไม่กล้า อีไอมันไม่กลัว มันกล้าแฉ มันยืนอยู่ข้างประชาชน บอมเบย์ไม่ค่อยมีคน ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดสาบใช้ได้ แล้วมันเอาค่อยเอามาทอดไง ชาไทยหมดแล้วนะคะคุณกา คุณกูกี้811บอกชาไม่หวานสุขภาพดีขอบคุณค่ะ ซอสหมี่คุก2ขวด100บาท2ขวด100บาทแบรนด์ลิซ่าตาลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2ขวด100บาทเอาเส้นหมี่บะหมี่นะคะเส้นเล็กนะคะลวกแล้วก็คลุกกระเทียมเจียวคลุกซอสนะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีขึ้นไส้ใส่ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งก็อร่อยใส่หมูสับไก่สับใส่ไข่ต้มก็อร่อยค่ะลวกผักบุ้งใส่ลวกคะน้าใส่ใส่ถั่วงอกใส่ถั่วฝักยาวก็อร่อยนะคะใส่หมูแดงหมูกรอบก็อร่อยใส่เนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นก็อร่อยค่ะแล้วว่าใส่หมูยอใส่ไส้กรอกก็อร่อยนะคะเอากุ้งกับปลาหมึกไปลวกมาใส่ก็อร่อยค่ะลวกหมี่เหลืองนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวใส่ซอสนี่คลุกเคล้าใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใส่ปูก้อนนะคะก็เป็นหมี่คลุกปูปูคลุกหมี่อร่อยมากค่ะ2ขวด100บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะซอสหมี่คลุกไม่เผ็ดนะคะ2ขวด100บาทเอาซอสนี้นะคะไปคลุกเคล้ากับเส้นใหญ่นะคะแล้วก็ ผัดซีอิ๊วหรือว่าผัด ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยมากค่ะ2ขวด100บาท2ขวด100บาทค่ะส่วนอันนี้ซอสผัดกะเพรานะคะใส่เนื้อสดเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่หรือว่ากุ้งปลาหมึกนะคะรวนให้สุกแล้วใส่ซอสนี่1ช้อนโต๊ะใส่ใบกะเพราใส่พริกอร่อยเลยค่ะจบเลยไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงก็อร่อยผัดผักกระเฉดไฟแดงก็อร่อยผัดผักรวมก็อร่อยผัดคะน้าหมูกรอบก็อร่อยผัดกะเพราหมูกรอบก็อร่อยผัด หนวดมังกรก็คือผักบุ้งฝอยก็อร่อยผัดกระเทียมพริกไทยกุ้งไก่ปลาหมึกเนื้อก็อร่อยค่ะหรือว่าผัด กุ้งผัดพริกเกลือหรือกั้งผัดพริกเกลือก็อร่อยแล้วเอาซอสนี้นะคะไปหมักเนื้อหมักหมูหมักไก่นะคะ เอาไปทอดไปย่างอร่อยมากใส่ซอสนี้อย่างเดียวจบเลยไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วเลยค่ะ เบาเปาสวัสดีค่ะ ตาต้าพิกาจูบอกว่าคุณแม่ไม่มาร้านลุงพลแล้วเหรอครับลุงพลคิดถึงคนก็เขาทำงานให้แม่อยู่ทุกวัน ทำแบนเนอร์ทำคลิปให้แม่เนี่ยทุกวันเลยวันหนึ่งเนี่ยทำเกือบ100คลิป ลุงพลโพทะเลเจ้าของสวนอาหารโพทะเลเก่งมากอายุ64แล้วก็เจ็บก็จบอะไรวะ จบอะไรวะที่แบบศิลปะอ่ะ แกเก่งมากอายุ64อ่ะแม่จ้างก็ทำสติกเกอร์ลงพิมพ์อ่ะอีเหี้ย15วันยังไม่เสร็จเลย ออกแบบมาไม่ผ่านไม่ผ่านหยุดยาว3วันแม่งก็หยุดเนี่ยวันนี้วันศุกร์เดี๋ยวเสาร์ที่แม่งหยุดอีก เหี้ยชิบหายจนกูเครียดไปหมดทำงาน ออกมาแบบไม่สวยไม่สวยแล้วก็ขี้เกียจกว่าจะโหเห็นแล้วรำคาญชิบหาย ลงพิมพ์อ่ะ เครียด ลุงพลนี่ทำคลิปมามึงเข้ามาดูในช่องกูเนี่ย ช่องที่แม่ไลฟ์นะไปดูสิมีคลิปเยอะแยะเนี่ยฝีมือลุงพลเจ้าของสวนอาหารโพทะเลทั้งหมดเลย แต่ว่าที่เราไม่ไปร้านลุงพลนะเพราะว่าน้องชายกับน้องสาวลุงพลเขาสั่งลุงพลบอกว่าห้ามแม่ลีน่ากับตากล้องไป ถ้าไปเขาจะไล่ลุงพลออก เราก็เลยไม่เหยียบไปไงไม่อยากให้ลุงเขาเดือดร้อน เราไปเราก็ไปอุดหนุนไง ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกูไปทีค่าน้ำมันรถ ค่าทางด่วน ค่าตากล้อง 2,000 ค่าน้ำมันรถค่าทางด่วนไปกลับ 1,000 เป็น 3,000 แดกกับลุงพลไปอีก 5,000 เป็น 8,000 กูเนี่ยกูซื้ออันเนี่ย199กูยังแดกไม่หมดเลยเนี่ย ขาหมูเยอรมันสั่งจาก TikTok มากินเนี่ย199มันมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ แต่ว่าฉันไม่ได้กินดูแล้วมันไม่น่ากิน มันใสๆไงน้ำจิ้มมันใสๆ เปาเปาบอกแม่ลีน่าจังขายอะไร